สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาเจอกันกับ Kru Fern ในช่วงบ่ายอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาศิลปะกันนะคะ ในช่วงบ่ายวันนี้ Kru Fern ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน Kru Fern ก็มีกิจกรรมนะคะ 10 นาทีก่อนเรียนอ่านเขียนง่ายนิดเดียวนะคะ มาให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกัน ซึ่งในวันนี้นะคะ Kru Fern จะให้เด็กๆ อ่านหนังสือ ฝึกอ่าน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนศิลปะเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆพร้อมหรือยังนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านตาม Kru Fern ด้วย เด็กๆเปิดดูในใบความรู้นะคะของสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ Kru Fern นะคะได้อธิบายไปให้เด็กๆฟังก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ Kru Fern จะมาทบทวนให้นะคะ ก่อนที่สัปดาห์หน้าเราจะไปเรียนกันในหัวข้อใหม่ วันนี้ Kru Fern ก็เลยจะมาทบทวนให้เด็กๆก่อนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำใบกิจกรรมในวันนี้ นักเรียนคนใดที่อ่านได้อ่านไปพร้อมกันกับ Kru Fern นะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนคนใดที่ยังอ่านไม่คล่อง เด็กๆสามารถอ่านตาม Kru Fern ก่อนได้นะคะ งานปั้นนะคะ หมายถึงการนำเอาวัสดุอ่อนที่สามารถรวมกันได้ หรือแบ่งแยกออกจากกันได้ เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ขี้ผึ้ง มาตกแต่งทำเป็นรูปทรงต่างๆ ตามความต้องการ โดยใช้วิธี ขย้ำ บีบ นวด ตัด ขัด ขูด ปะ เป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆมาดูประเภทของงานปั้นนะคะ ซึ่งงานปั้นนะคะจะแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ ก็คือจะเป็นงานปั้นแบบนูนต่ำนะคะ ซึ่งการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ จะเป็นรูปปั้นที่มีแผ่นหลังนะคะรองรับ และภาพนะคะจะนูนสูงขึ้นมาจากพื้นหลังนะคะ เพียงเล็กน้อย ซึ่งเวลาเรามองจากด้านหน้านะคะ เราก็จะเห็นได้แค่เพียงด้านเดียวนะคะ อย่างเช่นพวกเหรียญต่างๆ พระเครื่องนะคะ ที่มีลักษณะรูปร่างนะคะ เป็นเหรียญเป็นต้นค่ะ ก็เหมือนกับการที่เด็กๆเอาเหรียญนะคะ มาดูเด็กๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีในส่วนที่เขาปั้นนะคะ นูนขึ้นมาจากพื้นฐานของเหรียญนะคะ เพียงเล็กไปค่ะ มาดูงานปั้นประเภทที่2นะคะ งานปั้นประเภทที่2ก็คือ งานปั้นแบบนูนสูงนะคะ ซึ่งงานปั้นแบบนูนสูงเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นนะคะที่มีแผ่นหลังรองรับ คล้ายกันนะคะกับรูปปั้นแบบนูนต่ำแต่ว่าภาพนะคะจะแตกต่างกัน โดยภาพนะคะของงานปั้นแบบนูนสูงเนี่ย จะนูนสูงขึ้นมานะคะจากพื้นรองรับมากกว่า งานปั้นในลักษณะ แบบนูนต่ำนะคะ และมันก็จะมีการลดหลั่นนะคะตามความเหมาะสมอย่างเช่น รูปประดับฝาผนังนะคะ เป็นต้นดังตัวอย่างที่ Kru Fern เอามาให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไปงานปั้นประเภทที่ 3 ประเภทสุดท้าย ก็คืองานปั้นแบบลอยตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปปั้นที่สามารถมองเห็นได้ทุกนะคะโดยรอบเลย ซึ่งจะมีลักษณะของภาพนะคะเป็นภาพสามมิติ ส่วนมากนะคะก็จะมีฐานเพื่อสามารถวางตั้งกับพื้นได้นะคะ อย่างเช่น รูปปั้นของอนุสาวรีย์ต่างๆ พระพุทธรูปเป็นต้นนะคะเด็กๆ ทั้งหมดนะคะที่เฟิร์นอธิบายมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ประเภทของงานปั้น นะคะ ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ ต่อไปเด็กๆมาดูวัสดุที่ใช้ในการปั้นรูปนะคะ ซึ่งวัสดุที่นำมาปั้นได้นะคะ จะต้องมีความเหนียวและนิ่มค่ะ สามารถจับตัวกันเป็นก้อน ทรงตัวอยู่ได้ตลอดเวลาที่เราปั้น นะคะ มีความคงทนไม่แตกสลายได้ง่าย ทั้งในขณะที่เรากำลังปั้นและเมื่อ ตอนที่เราปั้นเสร็จแล้ว ซึ่งวัสดุเหล่านี้นะคะ จะมีอยู่ในธรรมชาติ และจะมีทั้งที่มนุษย์นะคะสร้างขึ้นมา ซึ่งวัสดุที่ใช้ในงานปั้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1 เลย วัสดุ นะคะ ที่เราใช้ในการปั้นที่เกิดมาจากธรรมชาตินะคะ ก็จะได้แก่ดินเหนียว 2 วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ ก็จะได้แก่ดินน้ำมัน กระดาษผสมกาว และกาว แป้งเปียก แป้งสาลีเป็นต้นนะคะ ซึ่งเด็กๆมาดูนะคะ ในส่วนของดินเหนียว จะเป็นวัสดุธรรมชาติที่สามารถยึดเกาะตัวกันได้ดี หาง่าย และประหยัด ซึ่งเมื่อได้ดินเหนียวมาแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องเตรียมดินดังนี้ 1 เลย เด็กๆจะต้องเก็บเศษวัสดุที่ติดมากับดินนะคะ ออกให้หมดก่อน จากนั้นให้เด็กๆนวดดินนะคะ ให้นุ่มเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันจะเป็นวัสดุที่ใช้สำหรับงานปั้นโดยเฉพาะ จะมีหลากหลายสีนะคะ ให้เด็กๆเลือกใช้ ซึ่งดินน้ำมันเนี่ยนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่ดีก็คือมันจะหนืดและเหนียวนะคะ ไม่แข็งตัว ปั้นง่ายด้วยนะคะเด็กๆ และที่สำคัญเลยมันจะไม่ติดมือนะคะ แล้วก็จะสะดวกในการเก็บนะคะ จึงเหมาะสำหรับงานปั้นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของกระดาษนะคะ กระดาษจะเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำเอาเศษกระดาษนะคะ ไปแช่น้ำจนเปื่อยยุ่ย จากนั้นก็นำมาคลุกเคล้ากับกาวลาเท็กซ์นะคะ หรือว่าแป้งเปียก จนมันเข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาปั้นเป็นรูปต่างๆ ตามที่เราต้องการ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เอารูปปั้นนะคะ ไปผึ่งลมจนแห้ง ในส่วนของแป้งสาลีนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการนำเอาแป้งสาลีนะคะ มาพรมน้ำนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน ในขณะที่เรานวดแป้งนะคะ ก็อาจจะมีการผสมสีน้ำ สีโปสเตอร์ หรือว่าสีฝุ่นนะคะ ลงไปด้วยก็ได้ เพื่อเป็นการทำให้แป้งสาลีนะคะ มีสีต่างๆ แล้วจึงนำไปปั้นเป็นรูปต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูอุปกรณ์อื่นนะคะ ที่เราใช้ในงานปั้นนะคะ ซึ่งการปั้นวัสดุต่างๆนะคะ ให้ออกมาเป็นรูปตามที่เราต้องการนะคะ เพื่อให้ได้งานที่มันโอเคนะคะ ประณีตและก็สวยงามนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักเลือกใช้อุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ช่วยในการปั้นนะคะ ดังนี้ 1 เลยนะคะ แผ่นรองกระดาษนะคะ แผ่นรองกระดาษที่เราจะใช้รองในการปั้นนะคะ จะมีไว้สำหรับรองเวลาที่เราปั้นและเวลานวดดินให้เข้ากันค่ะ 2. ถุงพลาสติก เรามีไว้สำหรับใส่ดินนะคะ หรือว่าคลุมดินที่เรานวดไว้แล้ว หรือว่าคลุมงานปั้นที่เรายังปั้นไม่เสร็จนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินนะคะแห้ง 3 ค่ะ ปากกา ปากกามีไว้สำหรับกดนะคะ เพื่อให้ดิน หรือว่าดินน้ำมันนะคะ เป็นรอยหรือว่าลวดลายค่ะ 4. มีดคัตเตอร์ มีดคัตเตอร์นะคะ จะมีไว้สำหรับกดให้เป็นรอยเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะให้มีลวดลายนะคะ ได้เช่นกัน ต่อไป 5 ค่ะ กรรไกร กรรไกรนะคะ เรามีไว้สำหรับกดให้เป็นรอยหรือว่าลวดลายเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายอาจจะใช้เป็นเกลียวน็อตก็ได้นะคะ มีไว้สำหรับกดให้เป็นรอยหรือว่าเป็นลวดลายได้เช่นกันค่ะ ค่ะเด็กๆขาเมื่อเด็กๆปั้นงานของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งหลังจากที่เด็กๆปั้นเสร็จ เด็กๆจะต้องเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อย ดินน้ำมัน นะคะ เด็กๆเก็บใส่กล่องไว้นะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้ดินน้ำมันมันโดนอากาศนะคะ และจะทำให้ดินน้ำมันแข็ง แต่ถ้าเกิดเด็กๆใช้เป็นดินเหนียวนะคะ เด็กๆก็จะต้องหาผ้านะคะ ชุบน้ำมาคลุมไว้เพื่อไม่ให้ดินนั้นนะคะแห้งนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องล้างมือนะคะ ถูสบู่ให้เรียบร้อย เพราะว่าในดินน้ำมันมันจะมีสารต่างๆ ที่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ เมื่อเด็กๆใช้มือนะคะ ปั้นดินน้ำมันแล้วเด็กๆไม่ล้าง เด็กๆเอามือของเด็กๆไปหยิบขนมเข้าปาก มันก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะโอเคค่ะ นี่นะคะก็เป็นในส่วนงานนะคะที่ Kru Fern อธิบายน้องนะคะ ให้ฟังในวันนี้ แล้วเดี๋ยวเด็กๆนะคะ ก็จะมีงานที่ Kru Fern ให้เด็กๆทำก็คือใบงานนี้เลยค่ะ ซึ่งใบงานนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆนะ ใบงานนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับงานทัศน์ศิลป์ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือคำสั่งจะให้เด็กๆนะคะ ออกแบบลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผานะคะ เครื่องปั้นดินเผาที่เขาใช้นะคะ เขาจะใช้อะไรในการปั้น ซึ่งจะมีดินเหนียว ดินน้ำมันและมือนะคะ โดยเครื่องปั้นดินเผานี้เด็กๆจะต้องสร้างลวดลายลงไปนะคะ ในชิ้นงาน จากนั้นเด็กๆนำตัวเลือกไปตอบคำถามด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งก็จะมีดินเหนียวดินน้ำมันมือเหมือนที่ Kru Fern บอกนะคะ ซึ่งจะมี2คำถามก็คือวัสดุที่ใช้คืออะไร และอุปกรณ์ที่ใช้คืออะไรนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆตกแต่งชิ้นงานของตัวเองให้สวยงาม ตรวจดูความเรียบร้อยว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือไม่ จากนั้นเด็กๆถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้ Kru Fern ตรวจสอบให้อีกทีนึง ว่าเด็กๆทำถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าเด็กๆส่งงานแล้วเด็กๆก็สามารถพักได้เลย ส่วนคนที่อยู่ในโครงการพัฒนาการอ่าน อย่าลืมมาเจอกันกับ Kru Fern ทุกวันนะคะ 5 โมงเย็นทางช่อง Kru Fern Chanal นะคะ หรือว่าในกลุ่มไลน์ก็ได้นะคะ Kru Fern ก็จะส่งลิงก์วิดีโอไปให้เด็กๆเรียนรู้โอเคค่ะเด็กๆเด็กๆส่งงานเสร็จแล้วเด็กๆสามารถพักได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Kru Fern ในวันพรุ่งนี้ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ อย่าลืมนะคะ เวลาว่างหมั่นอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน โอเคนะคะเด็กๆ Kru Fern ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ